ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat วันนี้เราจะมาเล่น obby กัน Parkour map 50 ด่าน ง่ายมาก ชิวๆ ดูกันว่าเราจะผ่านไปได้ไหม
แต่ยังไม่รู้ว่าจะแต่งงานกับคนไหน
ชิวมาก ไม่เบื่อเลย
เห็นไหม ว่าทุกคนมีแต่เรื่องกันทั้งนั้น
ง่ายมาก ง่ายสุดๆอ่ะ
ได้
โอ้นี่ง่าย
ฉันก็อยากจะให้เธอกลับมาช่วยลูก
เอ้ย อันนี้ต้องเสี่ยงดวงเอานะ เออ ก็กระโดด กระโดด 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 ต่อ
มีอะไรที่ฉันต้องรู้มากกว่านี้อีกใช่ไหม
ไปทางนี้
เรื่องลูกของเธอ
โอเค มาแล้ว มาแล้ว
หมดแล้วล่ะ
ผ่าน ผ่าน
ไม่ใช่เรื่องของลูกฉัน เรื่องเธอ ฉันว่า
ผ่านแน่นอน
ฉันคงอยู่ได้อีกไม่นาน ยาดา เธอเป็นอะไร
โอเค ชิวๆ ชิวๆ ชิวๆอ่ะ
อยู่
ชิวมาก
โดนยึดที่แล้วครับ
เมื่อกี้
ดีพูดก่อนละกัน
พูดนะต้องขออภัยในช่องด้วย
เจเดียก่อนเลยก็ได้ เจเดียดูซีเรียสนะ
นะก็ต้องขออภัยในช่องที่มีเสียงแทรกนิดนึงนะ แต่ก็ง่ายอยู่เกมนี้
เมื่อก่อนนี้ต้องแย่งกันพูดนะว่าใครจะได้พูดคนแรก ตอนนี้กลายเป็นว่าพวกเรา
โอเค ผ่าน 50% แล้วครึ่งทาง
คือ
ครึ่งทางแล้ว
ฉันไม่อยากทำตามไอ้เรื่องชงบ้าๆนี่แล้วอะ
ครึ่งทางแล้วอยู่ครึ่งทาง
ฉันเหนื่อยแล้วว่าฉันอยากพัก ฉันอยากเกาะอีหมู ฉันอยากไปเที่ยวรอบโลก ฉันอยากกอดมัน ฉันอยากติด first class อยากหอมมัน ฉันอยากกิน
โอเค เรามาถึง 30 แล้ว อีก 20 เวฟก็จะผ่านแล้ว
ถึงเขาจะไม่ใช่ผู้ชายสามจอ แต่ฉันก็คิดถึงเขาอยู่ดี
เค
เรื่องพวกเนี้ยพวกเราคงหาทางออกกันเองไม่ได้อะ
ง่ายง่ายเกมนี้
ฉันก็อยากได้คำแนะนำเหมือนกัน
ชิวๆไม่น่าเบื่อ
งั้นพลอยคิดถึงอาจารย์ป้าใช่ไหม
พิมพ์ชื่อว่าแอดมิน
ฮัลโหล
สิกว่า หาดู พิมพ์แค่ parkour ก็เจอแล้ว ง่ายมาก
มีอะไร
ถ้าเกมเนี้ย
ลูกศิษย์อาจารย์ป้าโทรมา แล้ว
ฉันก็เห็นว่า มันเดินไปเรื่อยๆ พูดไปด้วยใช่ เดินไปด้วยพูดไปด้วย10เวฟ10
คุณเดียมีไอเดียหรือยังคะ
อีก10ออบบี้
ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวอุ๋ยขอนำเสนอเลยแล้วกันเนาะ
10 ด่าน10 ด่าน
ในส่วนของวันจัดงานเนี่ยเราจัดกัน2วันดีไหมคะทำพิธีวันนึงแล้วก็ฉลองมงคลสมรสวันหนึ่งจะได้ไม่ต้องเหนื่อยค่ะ
นะหิวกินผัก ส้มตำหน่อย
ไม่ดีค่ะ จัดแค่วันเดียวก็พอ
เหลือแล้วใช่เปล่า
ในส่วนของโรงแรมนะคะอุ๋ยดูเป็นโรงแรม5 ดาวไว้ค่ะ
เมื่อกี้มีเสียงแทรกนะ
ถ้าเป็นช่วง high season เนี่ยก็จะจองยากค่ะ
ไปอาบน้ำมันมีเด็ก
ไม่เอาค่ะ
มัน
เดียแพ้กลิ่นโรงแรม
มีแมวจองที่แล้ว
มาโฟน ไก่ถ้าเหลือมาให้พ่อกิน
ถ้างั้นเรามาดู แนวทางการจัดงานกันดีกว่านะคะ
โฟน ไก่เอามาให้พ่อ
อุ๋ยว่าแนว elegant ค่ะ
ก็ต้องขออภัยมีเสียงแทรก
ดูแพงค่ะ ไม่ชอบค่ะ
นะ
เหมือนโรงลิเก
อย่าทิ้งเสียดาย
เป็นแนว tropical ค่ะจัดกันริมทะเลค่ะแล้วก็แลกแหวนกันตอนพระอาทิตย์
ใกล้ถึงแล้ว
โรงแรมเหนียวตัวคุณก็ดุไปค่ะ
คน
ถ้างั้นเป็นธีม fairy tale เลยค่ะ
จะได้ลง
เด็กวิ่งเล่นเต็มไปหมดชนเค้ก
ที
แค่คิดก็สยองแล้วค่ะ
อืม ถ้างั้นเอาแบบไหนดีคะ
ถึงแล้ว
ไม่รู้อะค่ะ เดียคิดไม่ออก
ถึงแล้วถึงแล้ว แล้ว แล้วเย่
ได้ค่ะ
กลับขอบคุณที่มาดูด้วยนะ บ๊ายบาย